บอร์ดเกม QUICK-EYED ตาดีตาไวได้การ์ดไป ที่มาและความสำคัญ ในการทำบอร์ดเกมเรื่องระบบสุริยะนั้น ได้ศึกษาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ต และหนังสือวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพื่อประกอบการทำโครงงานบอร์ดเกมในครั้งนี้ เพื่อรู้จักการกำเนิดระบบสุริยะ ได้รู้จักดาวเคราะห์ต่างๆ ในระบบสุริยะ วิชาดาราศาสตร์มีความสำคัญในระดับหนึ่ง ที่นักเรียนนำไปใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้จริง แต่การเรียนวิชาดาราศาสตร์ในห้องเรียนนั้นน่าเบื่อจนเกินไป ทำให้นักเรียนไม่สนใจในการเรียน ซึ่งผู้จัดทำได้สังเกตพฤติกรรมของน้องๆ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น พบว่าน้องๆนั้นชอบเล่นเกี่ยวกับเกม ผู้จัดทำจึงคิดประยุกต์เป็นเกมการ์ดที่มีชื่อว่า QUICK-EYED ตาดีตาไวได้การ์ดไป เพื่อให้เกิดความสนุกสนานในการเรียนเรื่องระบบสุริยะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาและทบทวนความรู้เรื่องระบบสุริยะ สอง สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ สาม ส่งเสริมให้เด็กๆมีสมาธิและจดจ่อกับการเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนๆมากยิ่งขึ้น สมมติฐาน บอร์ดเกมนี้สร้างเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้การเกิดโลกและการโคจรในเรื่องระบบสุริยะ ขอบเขตการทำโครงงาน การจัดทำโครงงานครั้งนี้ คณะผู้จัดทำได้ศึกษาตามขอบเขตดังนี้ ขอบเขตเนื้อหา แบบฝึกหัด เรื่องระบบสุริยะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามสิบ ข้อ ขอบเขตประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรได้แก่ นักเรียนโรงเรียนสุคิรินวิทยา กลุ่มตัวอย่างได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสุคิรินวิทยา ที่สนใจทดลองเล่นบอร์ดเกม QUICK-EYED ตาดีตาไวได้การ์ดไป จำนวน สิบห้า คน ขอบเขตตัวแปร ตัวแปรต้นได้แก่ บอร์ดเกม QUICK-EYED ตาดีตาไวได้การ์ดไป ตัวแปรตามได้แก่ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสุริยะ และทักษะความไวของสายตา ขอบเขตสถานที่ ได้ดำเนินทำการโครงงานภายในโรงเรียนสุคิรินวิทยา ขอบเขตระยะเวลา ดำเนินการศึกษาในช่วงภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยผ่านการเล่นบอร์ดเกม QUICK-EYED ตาดีตาไวได้การ์ดไป เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิยามศัพท์เฉพาะ บอร์ดเกม หมายถึง เกมประเภทหนึ่งที่ต้องเล่นกันบนพื้นผิวเรียบ มีอุปกรณ์การเล่น คู่มือวิธีการเล่น มีข้อตกลงก่อนการเล่นเกม เกม QUICK-EYED ตาดีตาไวได้การ์ดไป หมายถึง บอร์ดเกมที่คณะผู้จัดทำได้สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการเรียนรู้ระบบสุริยะ เริ่มดำเนินเกมจากการหงายการ์ดภาพทีละสองใบไปเรื่อยๆ โดยผู้เล่นจะต้องแย่งกันชี้ภาพที่เหมือนกัน ถ้าผู้เล่นจับคู่ภาพเดียวกันได้แล้ว ให้เลือกเลขข้างหลังการ์ดภาพที่ผู้เล่นแย่งได้ว่าจะเอาเลขอะไร และผู้ดำเนินเกมจะเริ่มหงายการ์ดภาพไปเรื่อยๆจนกว่าการ์ดภาพและการ์ดคำถามจะหมด ก็ถือว่าจบเกม ทักษะความว่องไวในการสังเกต หมายถึง ความสามารถในการใช้ทักษะด้านความรวดเร็วและว่องไวทางสายตา และการจดจำเกี่ยวกับระบบสุริยะ ความพึงพอใจ หมายถึง ผลการประเมินความรู้สึกของนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสุคิรินวิทยา หลังจากการเล่นบอร์ดเกม QUICK-EYED ตาดีตาไวได้การ์ดไป โดยใช้แบบประเมินความพึงพอใจ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการทำโครงงาน หนึ่ง ได้ใช้ความไวของสายตาและฝ่ามือในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้เรื่องระบบสุริยะ สอง ได้ทราบถึงความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ที่ได้ใช้บอร์ดเกม สาม ได้บอร์ดเกมในการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน